หากจะพูดถึงสวนที่สวยที่สุดในโลก หลายคนอาจคิดไม่ถึงว่าจะมีสถานที่แบบนี้ในประเทศของเราด้วย สวนนงนุชพัทยาถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสิบสวนพฤกษศาสตร์ที่สวยที่สุดในโลก ที่แห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์บนดินของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยพันไม้เขตร้อนกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด บนเนื้อที่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ จึงเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คอันดับต้นๆของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านพฤกษศาสตร์ แต่ทุกความงดงามล้วนต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทและเอาใจใส่ จากบุคลากรกว่าร้อยชีวิต เพื่อจะคงความสวยงามและอุดมสมบูรณ์ไว้ในทุกตารางนิ้ว และตัวช่วยที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามเหล่านี้ คือเครื่องมือมากีต้าจากประเทศญี่ปุ่น ด้วยประสบการณ์มากกว่า หกสิบ ปี และการพัฒนาเครื่องมืออย่างต่อเนื่อง จึงเกิดนวัตกรรมการใช้แบตเตอรี่แทนน้ำมัน และเครื่องมือที่มีน้ำหนักเบา แต่ประสิทธิภาพสูง จึงช่วยลดเวลาในการทำงานได้ถึง สอง เท่า อีกทั้งยังดูแลรักษาง่าย ช่วยลดมลภาวะ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเริ่มจากเครื่องตัดแต่งพุ่มสูง พลังงานแบตเตอรี่ รุ่น ดี ยู เอ็น ห้าร้อย น้ำหนักเบา สะดวกและง่ายต่อการใช้งาน และรุ่น ยู เอช ศูนย์ศูนย์สี่ จี สำหรับพุ่มต่ำ ทำงานได้รวดเร็ว ช่วยลดเวลาการทำงานได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีประสิทธิภาพสูง ตัดแต่งได้สวยงาม พร้อมด้วยเครื่องตัดหญ้ารุ่น ยู อาร์ ศูนย์หนึ่งสอง จี ทำงานได้ต่อเนื่องถึง แปด ชั่วโมง ไม่มีสะดุด เสียงเครื่องยนต์เบาแต่เปี่ยมด้วยพละกำลัง มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมที่รองรับการตัดหญ้าในทุกรูปแบบ เนื่องจากไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง จึงไม่เกิดควัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เลื่อยโซ่รุ่น ดี ยู ซี สองห้าสี่ ขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบา ทำให้สะดวกในการใช้งาน และปลอดภัยแม้ต้องทำงานในที่สูง เครื่องดูด เป่าลมและย่อยใบไม้ รุ่น ดี ยู บี สามหกสาม ทำงานทั้งดูดและเป่าในเครื่องเดียวกัน ลดเวลาการทำงานแม้ในพื้นที่ขนาดใหญ่
ประสิทธิภาพในการทำงาน ดีขึ้น เราสามารถใช้งานได้ แปด ชั่วโมงต่อเนื่องโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย ยกตัวอย่างเช่นเครื่องตัดหญ้าเนี่ย เขามีกำลังที่ ที่ดีกว่า จากที่เราเคยทำเนี่ยเฉพาะโซนเนี้ยเราต้องทำถึง สามถึงห้า วัน แต่หลังจากที่เราใช้เป็นเครื่องไฟฟ้าเนี่ยเราจบภายในได้ภายในวันเดียว เวลากับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เดินตามกันมา แล้วงานเสร็จเร็วขึ้นมากกว่าเดิม เวลาลดลง สามถึงสี่ เท่าตัวเนี่ย มันเกินคำคำว่าคุ้มค่าครับ ด้วยระบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จากน้ำมันมาเป็นไฟฟ้า วัสดุที่ทำมามันดีขึ้น maintenance เนี่ยก็แค่เล็กๆน้อยๆที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นเครื่องน้ำมันเนี่ยไหนจะลูกปืน คาบู คานสตาร์ท เสื้อสูบ body ลูกสูบ คือมันพังได้ทุกจุดเลย แต่พอมาเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้มา หก เดือนเนี่ย เราเปลี่ยนแค่ลูกปืนเองครับ แบตหมดเนี่ยเราก็แค่ถอดแล้วก็เอาแบตสำรองที่เราชาร์จไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเสียบ สามารถ run งานได้ต่อเลย เสียเวลาแค่ เดินไปหยิบแบตมาเสียบ ระบบไฟฟ้ามี safety ในตัว ซึ่งน้ำมันไม่มี มันดีขึ้นมาหมด เสียงก็ไม่มี ควันก็ไม่มี น้ำหนักเครื่องก็เบาลง ผู้ใช้งานเองก็สบายขึ้น สามารถทำงานให้เราได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เราเปลี่ยนมาเป็นเครื่องมือที่นวัตกรรมใหม่เนี่ยก็ก็สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับ เจ้าของสถานที่ก็ได้รับความชมมาอย่างต่อเนื่อง